องค์การบริหารส่วนตำบลแก้งไก่ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย อำเภอสังคมและทุกภาคส่วนในพื้นที่ จัดงานเทศกาลเล่นโหวดประจำปี 2565 ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่บริเวณลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลแก้งไก่ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย นายสมควรใจซื่อ นายอำเภอสังคม เป็นประธานเปิดงานเทศกาลเล่นโหวดประจำปี 2565 ขององค์การบริหารส่วนตำบลแก้งไก่ ได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย อำเภอสังคม ชุมชน หมู่บ้าน วัด โรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบจัดงานขึ้น เพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณี การละเล่นที่ดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนรู้จักประเพณีของท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยว และประชาสัมพันธ์การเล่นโหวดให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป นายคำพันธ์ เยาวเลิศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก้งไก่กล่าวว่า งานเทศกาลเล่นโหวดเป็นการรักษาวัฒนธรรมของชาวตำบลแก้งไก่ และฟื้นฟูการเล่นโหวดซึ่งเป็นการละเล่นของชาวตำบลแก้งไก่ โดยเริ่มจากการจัดกิจกรรมตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมา และในปี 2565 ได้กำหนดให้มีการจัดงานเทศกาลเล่นโหวดระหว่างวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 โดยมีการทำบุญตักบาตร การบวงสรวงพญาแถน การประกวดขบวนแห่ การแข่งขันขว้างโหวด การแข่งขันประดิษฐ์โหวด การแข่งขันประดิษฐ์หุ่นฟางไก่ระดับเยาวชน การประกวดเทพีโหวด และการประกวดไก่พื้นเมือง ประเภทไก่ชน พ่อพันธุ์ ประเภทเสียงขันไก่ตั้งไก่ต่อ และประเภทไก่แม่พันธุ์ลูกดก ด้านนายเอกอมตะอุทรเกสิทธิ์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย ได้บอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเทศกาลเล่นโหวดว่า ประเพณีขว้างโหวดเป็นประเพณีเดียวของภาคอีสาน ชาวบ้านตำบลแก้งไก่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย จัดงานเทศกาลเล่นโหวดในลักษณะของการจัดประเพณีที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และงานเทศกาลเล่นโหวดยังถือเป็นการแจ้งข่าวพญาแถนให้หยุดฝนลงมาเนื่องจากน้ำฝนทำการเกษตรเพียงพอแล้ว ซึ่งมนุษย์จะแกว่งโหวดขึ้นสู่ท้องฟ้าให้เกิดเสียงดัง เป็นสัญญาณให้พญาแถนทราบ เพื่อให้ลดปริมาณฝนลง หรือให้ฝนหยุด ชาวตำบลแก้งไก่ได้มีการละเล่นโหวดเป็นประเพณีสืบต่อมาตั้งแต่ปี 2546 องค์การบริหารส่วนตำบลแก้งไก่เห็นความสำคัญของประเพณีพื้นบ้าน จึงได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีการเล่นโหวดขึ้น โดยจัดเทศกาลเล่นโหวดในวันเสาร์สุดท้ายของเดือนธันวาคมของทุกปี ประมาณว่า แล้วข้าวแล้วนามาเล่นโหวด